ปุ๋ยอินทรีย์ตราสามโพแดง ดินดี เพิ่มจุลินทรีย์ในดิน แก้ปัญหาดินเปรี้ยว ดินเค็ม ดินด่าง เขียวทน เขียวนาน ปุ๋ยอินทรีย์ตราสามโพแดง ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หก หก เก้า หก เก้า สารเพิ่มประสิทธิภาพพืช ตราสามโพแดง ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช มีธาตุอาหารสูง แก้ปัญหารากเน่า โคนเน่า แก้ปัญหาดินเปรี้ยว ดินเค็ม กระตุ้นการแตกราก พืชเขียวทน ลำต้นแข็งแรง ใช้ผสมแม่ปุ๋ยเคมี ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ดินดี เร่งต้น แตกก่อใบตั้ง เร่งกิ่งก้าน ดอกใบ เขียวทน ลำต้นแข็งแรง เพิ่มผลผลิต เพิ่มจุลินทรีย์ในดิน ดินดีชีวีปลอดภัย ใช้ปุ๋ยสามโพแดง โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หก หก เก้า หก เก้า โทรสั่งเลย